สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอศรีเชียงใหม่ เดินหน้าขับเคลื่อนโครงการพัฒนาหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กิจกรรมพัฒนาวิถีชีวิตเศรษฐกิจพอเพียง รูปแบบโคกหนองนาโมเดล ที่กลุ่มวิสาหกิจชุมชนผักแปลงใหญ่ของนางวดีบุญโสม เลขที่ หนึ่งหนึ่งหนึ่ง บ้านหนองแวง หมู่ที่ เก้า ตำบลพานพร้าว อำเภอศรีเชียงใหม่ จังหวัดหนองคาย นายทศพล สินยบุตร นายอำเภอศรีเชียงใหม่ เป็นประธานกล่าวเปิดอบรมโครงการพัฒนาหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ของสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอศรีเชียงใหม่ โดยพันอากาศเอกสงกรานต์ ดุจธรรมสาร นักวิชาการพัฒนาชุมชนชำนาญการ รักษาราชการแทนพัฒนาการอำเภอศรีเชียงใหม่ ร่วมกับครอบครัวพัฒนาในการขับเคลื่อนกิจกรรมพัฒนาวิถีชีวิตเศรษฐกิจพอเพียง โดยในโอกาสนี้นายอำเภอศรีเชียงใหม่ได้มอบเมล็ดพันธุ์พืชผักสวนครัวภายใต้โครงการตู้เย็นข้างบ้านต้านภัยโควิด สิบเก้า แก่เกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการ จากนั้นนายอำเภอศรีเชียงใหม่พร้อมด้วยเกษตรกรได้ร่วมทำกิจกรรมต่างๆประกอบด้วยการทำจุลินทรีย์บอน การทำน้ำหมักชีวภาพ การทำปุ๋ยอินทรีย์ การทำแซนด์วิชป่า และร่วมกันปลูกผักสวนครัวเพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหาร สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอศรีเชียงใหม่ได้สำรวจพื้นที่แปลงต้นแบบ เพื่อเป็นจุดเรียนรู้ผู้เข้ารับการฝึกอบรม ตามโครงการพัฒนาหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กิจกรรมพัฒนาวิถีชีวิตเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อพัฒนาให้เป็นศูนย์เรียนรู้รูปแบบโคกหนองนาโมเดล เพื่อส่งเสริมและสนับสนุนการมีส่วนร่วมในการพัฒนาตนเองและชุมชนอย่างมีทิศทาง สอดคล้องตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ศักยภาพและบทบาททางสังคม ซึ่งพื้นที่แปลงต้นแบบมีเนื้อที่ หก ไร่ มีการจัดการพื้นที่ตามหลักกสิกรรมธรรมชาติ ตามแนวทฤษฎีใหม่ มีหนอง มีคลองไส้ไก่ มีแปลงนา ทำการเกษตรแบบหมุนเวียน มีการปลูกไม้ ห้า ระดับ ในพื้นที่โคก มีการจัดการน้ำ ห่มดิน การปลูกหญ้าแฝก เป็นพื้นที่เหมาะแก่การเรียนรู้ การพัฒนากสิกรรมในรูปแบบโคกหนองนาอย่างยิ่ง โดยกลุ่มเป้าหมายที่เข้าร่วมโครงการประกอบด้วย ผู้แทนครอบครัวพัฒนาจำนวน สามสิบ ครัวเรือน